เห็นอย่าง
โอ้ยผู้ไปอยู่ในท่านาที่เป็นเยี่ยมอ่อนพี่
เป็นที่
เป็นภาคอดีตการผ่านมาแล้ว
ใช่นี่พัดเหมือนอยู่
นี่ตีนาผู้เห็นโชว์
นั่นผู้เขียนเพลง
มาผสมนาคักแท้
พอดีอะไรเฮ็ดโซ่เราก็ตายไปเลย
เนี่ย
ป้าดออกมาจำได้แล้วผู้ใดออกมาพี่น้องเหมือนไหมครับเหมือนไหม
ไผ่ค่ะ
สดๆแต่ละทีมงานน้องหมูเด้งหน่อยครับ ก็แมนได้หรอไกลชิดดิ
คนละคน ไม่ใช่ค่ะ
นี่ดิ นี่
พวกดิฉันนี่แหละค่ะที่ไปออกฉลากเมื่อบางเวนนี้ค่ะ
คืออยู่ได้เนาะ
หมุนได้สะใจไหมคะ
หมุนเจ้าของถือว่าบันเนี่ย
ถือกินค่ะ
เอาทางท้ายพี่น้องจากไม้ก็ลาพี่น้องชาวกทมของเฮา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว้าว
เอ้าผู้เจ้าก็ไม่ทอดสีม่วงเหมือนข่อยคือว่าคือหมูแต่นี่เลย
มึงก็ไม่รู้เขาเนาะ
โอ้ยไม่ยังถึงไปบ้านน้ำมูดอกว่าใส่ฟูกู
ไม่ใช่
นะ
มันคือพนักงานขายไอติมแท้
วีวาวีวา
โอ้ยอ่ะชุดนี้ยังเจ้านะพี่
ฮะ
ชุดยังเจ้า
สุดเลย
พนักงาน
ผู้ใดซื้อมาให้
เอ้าก็น้องพี่ผู้ละน้องซื้อมาให้
โอ้
เพื่อนเอาใจเบียร์ลิโอได้ใช้สีแดง
ครับเอาออกมาแล้วนะครับมาตุ่มพีตุ่มน้องเอาพี่น้องน้ำมานี่หลายผู้หลายคนเดี๋ยวเบิ่งโชว์แล้ววันนี้สิภาพพี่น้องฟ้อนกันจักหน่อย
ย่า เนี่ย ค่ะพี่น้องมวลเวลาปลาไหลในเขตกรุงเทพมหานคร
นะครับ พี่น้อง แม่แล้วครับเอา
เอาวันที่4กับที่พวกมาหมอชิต2อีกอยู่
แม่มืออื่นพอกันอยู่ตะวันหน้าบางกะปินะครับแล้วก็สิไปหาพี่น้องทางพัทยาสาย2แล้วก็สิกลับมาทางหมอชิดก่อนเนาะแล้วก็จะเป็นพันทองนะครับฝากพี่น้องติดตามเป็นแห่งใจน้ำเอาช่วงนี้เต้ยจากสองผลงานก่อนล่ำพี่น้องฟอนหลังจากนั้นพบกับทีมศิลปินพระเอกนางเอกของเฮาคอนเสิร์ตแม็กนังลินจากสองก่อนกันด้วยค่ะกำแพงไปรับรางวัลสักเกิน
จ้า ค่ะ เมนค่ะ ค่ะเต็มที่ไปโลดเอาฟังเมเล่จากพี่แม่กันแล้วกันค่ะ
เอาอาจารย์ดนตรีช่วงนี้ครับสองงานก่อนล่ำบอกก็สุขกับพี่น้องครับ
จะว่าอีผู้ชายกระดอนเนาะล่ะ
ลาเด้
ช่วงนี้ให้เงินได้นะคะ
ขอบคุณแม่แม่แบ็คแมนป้ายด้วยนะคะ เอาพิเศษในคนอกหักสุปูสุพนเด้อ และเจ้าแต่งงาน ไอ้นอนหา ว่าใหญ่ถ้าจะพอถึงตาย แต่มันช้ำโนบอ ขอบคุณบ้าน FC เสียงแจ๊สนะครับและเจ็บก็มีอย่างพอ แนวคนเคยอยู่ไกล สิไปให้ผู้อื่นบ้าง อาการใจ บอกได้เลยว่าอายบ่ตายแต่มันเสียหลัก
ลูกข้อที่นั่น
ผู้บ่คนอกหัก สมัยตาย บ่ทัน ลม
วันหลังเองก็ไม่เล่นดีซะแล้วเอ้ย
อาภาษาได้เจ็บพี่น้องครับ
ขอบคุณความรักความเมตตาจากพี่จากน้องที่มอบกระแสเป็นนาเวทีกันแล้วกันค่ะ พี่น้องที่ไพ่รอบนอกเฝ้าเขามาเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าสาวกันนี้ผู้บอกว่ามีผู้บ่าวบาดเจ็บในวงเล็บเจ็บตรงที่หัวใจ ไม่ต้องบอกน่าจะรู้ว่าเขาคือใครให้ลึกซึ้งกันแค่ไหนก็ไม่ได้นอกจากเจ้าสาวจำกันดาวคุ้มแทงในใจอายคิดต้องหอมันเจ็บหลายเพราะแต่อายหัวขาวคนเคยรู้ใจอยู่ในอ้อมกอดเจ้าบ่าวคนเคยรู้ใจอยู่ในอ้อมกอดเจ้าบ่าวส่วนอายคนฮักเบาทนอยู่อย่างทรมาน เบิดแห่งปากกินหอดเข้าบานแค่อดีตก่อนเก่าน้ำตาเฮามาไหลบ่แดงระยำแห่งพันเดี๋ยวไม่ดังใจอยู่ไม่ไหวเจ้าจะไปร่วมไฟและเจ็บที่ให้ไปนอนพี่ฟังผ่อนกับเพื่อนไหลตะนอคนฟังสิพ่อดอกน้ำบ่หลวง คนรักเคยควงตำแหน่งสาวๆในฝันมาตัดสายสัมพันธ์ที่ฝันกันโลกละนอ น้องแต่งงานไปเอามาลักรับเจ้าเข้าหอส่วนอายไปตายดอกนอมันเจ็บหูบอสุดทนบ่ได้ โอ้ไม่แดงมาแล้ว สนามไพ่ตำห้องคิวสนามไพ่ตำห้องคิวใจหิวเดือดได้ไหลบาน้ำตาไหลลั่นให้เจ้ามันเข้าสู่วิธีให้แม่พี่และมีความสุขสันต์มือที่มันมาสิ้นบังต้องแล้วพักกันแนวศิลปะนักชอบ มันเจ็บเดนอ หัวใจ วันนี้น้องแมวเฝ้าผิดปกตินั่งเรียบร้อยมาก
ขอบคุณพี่บอลลูนบันไดไทยบ้านนะคะ
มักเมียเขา เพราะว่ากลิ่นบอกต้องจากไป เมียใครเดินมาฉันน่าสนปากคิ้วขาวสวยสำอางหน้า มัน อาสนจนพี่แลตะลึง มองคนทนมาตั้งหลายปีมาคนหักไม่มีสาวใดให้น่าซึ้งปากคิ้วขาวสวยสำอางหน้าบึงมันรู้สึกว่าได้อยู่เขา ก็อยากเป่า อยากเป่าให้คนเขาซาแต่หัวใจหนักหนาถ้าเขาซ้ำไปหักหอนกินอ่อนต่อ อ่อนต้อนสอนคักบักเมียเขาแต่บางคนซ้ำเขาเขามาแลพอหน่อยเดินบ่อยไปรับนำมา อนิจจาวาสนาไม่มี โชคทำหัวใจเป็นปีมาบัดนี้เห็นที่ต้องปัดเขา รักเมียเขาแล้ว เมาไม่สางนอนอ้างว้างเป่าเปลี่ยวเดียวได้กินแต่เหล้าเมาจนตาลายเป็นสาวเดินไกลไม่สนใจเผาผัวเขา กินแต่เหล้า แต่เหล้าเมามาเป็นบ้าบวงบวกความก็สำนีไม่หลงสู่คนของสาวบ่เบาจักเป็นหามาแนวใดคนจากไรคือผมนี่บ่นอไทยผ่านเป็นอย่างบ่ยานบ่ยานคำเพิ่นสอนไว้แน่กาแฟห้ามเล่นโซ่เป็นอย่างเจ้าบ่จื้อจำ อยากแต่เรานำกับแม่ผัวเขา วาสนาคนเขา มันเมียเขา บ่ไหว ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้ศิลปินวงดนตรีครับ
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ของทีมด้วยนะคะอย่าบอกกันนะพี่น้องเด้อ
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง
รอบนี่มากกรุงเทพรอบแรกหลังจากเปิดฤดูกาลใหม่
ครับ
เมื่อนี้เขาก็ได้มือที่สี่
แม่ครับ
เนี่ยเพราะถ้าได้อัดเตยปันไดปกติสิเป็นเตยพี่น้องได้ม้วนได้นั่นกัน
ครับมารอบนี้พี่น้องในเบิ้งโซ่สักเกิน
อยากให้พี่น้องได้เบิ่งโชว์
ครับมารอบหน้าที่อัดคอนเตอร์ให้พี่ให้น้องเดมอนซืนนะครับ
มาแล้ว
แต่ว่ามาเมื่อนี้วันนี้กับซิเตอร์แล้วได้ไหมสิพี่น้องมวนเงี้ยวๆไปยังล่ะ
เดี๋ยวเฝ้า เดี๋ยวเบิ่งผู้ใดกันที่จะไข่อยู่อีเทนไปนอนอยู่ใส่ให้หนูกัดผมมึงเด้
วางสั่น
แฟชั่นแท็กซี่ก็ได้เป็นผู้จัดการพระเอก
พระเอกใส่ก่อนนะ
พระเอกพ่อผลว่าจัดการเจ้าของให้มันเรียบร้อยก่อนอีหามึงเอ้ย
ไพ่กับบดังคนผู้ให้บ่เนาะ ไปตัดผมมาตัดผมอยู่นี่นะจะได้ว่าล่าอาซ่ากับพี่กับผัวซะเด้จะได้ส่งดีมาก
โอ้ ไม่ต้องพูด
มันบอกน้ำมูเนี่ย เบาจะได้มันเบาบ่รู้เรื่องพี่น้องเขามาสิหูเรื่องสิเรามันเบาอย่างอาจจะไปอาบานจะไปอาดมุ
โอ้ ยกระไรเนาะคนละภาษาไปต้นน่ะโอ้ยเนาะ
ส่วนตลกไงค่อยเป็นพี่น้องไปเบิ่งอยู่แถวทั้ง
อีสานบ้านเฮา
ต้นรอบนอกอีสานบ้านเฮากันแล้วกันนะคะ
ครับ เอาพี่น้องปีนี้ครับศิลปินของเขาได้สั่งสรรค์ผลงานโดยเฉพาะซิงเกิลงานเพลงรับใส่พี่น้องหลายๆซิงเกิลงานเพลงที่พี่น้องได้ติดตามทั้ง YouTube ทั้งสื่อต่างๆกันพร้อมนะครับเพราะว่าสิเป็นสาวหมอลำล่ารักนะครับปล่อยไปเรียบร้อยแล้วใจคนหนึ่งที่บึงโขงหลงนะครับปล่อยไปเรียบร้อยและในเร็วนี้นะครับรักสถานหลานยะโมกำลังจะปล่อยให้แฟนๆได้ดูได้ติดตามกันนะครับ
คือมีแต่เพลงพระเอกนางเอกแต่
ตอนนี้พร้อมแล้วครับศิลปินแล้วนันทีซีล็อต ไม่ยังแล้วเนี่ย
แต่ว่าเป็นพิธีกรอยากเบ้าอยากเบ้า
กับเพื่อนพร้อมที่หลี
ใจเย็นเด้อใจเย็น
ไก่พวกข่อยมาแล้วแม่
เอาตีกับพ่อจะเสร็จแล้ว
มาปีนี้ยืนร้องเพลงเพิ่งตังผู้ได้ค่ะพี่น้องไม่ธรรมดา
เกิดชนชู
โอ้ยใส่สูงกว่านี้กับว่าสูงน้ำบ้านให้คุณทีมตลกฝากผลงานนั่นเอง
เอามีเพลงคือกัน
เหตุเพลงนี่
โอ้ยลืมตัวอะไรฝากไปละ
ตลกพี่ไก่เป็นกระหังค่ะ
กระหัง
กระแสกระแส
กระแส
โอ้ยเนาะจะเป็นมุกอย่างมึงเนาะ
กระสือมันไกลกว่านั้นว่า
เก็บคุ้มไม่ทัน ปีกายเป็นกระแส
ก็เลย
หัวหน้าก็เลยเมตตาสงสารปีนี้เฮ็ดเพลงให้พี่ตลกฝากเลยนะคะ
ผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
เปิดลายได้ไงวง
สิไปพบไหนอีก
อ้อมแอมอยู่แถวกรุงเทพฯนั่นแหละเดี๋ยวนี้
บ่มีแล้วบ่มีแล้ว
เขาเมื่อเหมือน
เขาเมื่อหมดแล้ว
ใจก็ลอยก็เมื่อละตี
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยมาถึงขึ้นไปหาไอ้กูอยู่
เอาพบกันว่าเสียเวลาช่วงนี้นะมาพี่น้องมาพบกับศิลปินท่านแรกครับ